ข้อนี้โจทย์บอกว่าถ้า x เป็นรากที่สองของสมการแล้ว x มีค่าเท่าใด ข้อนี้ไม่ยากเลยนะครับ เราใช้หลักการพยายามทำฐานให้เท่ากัน และใช้สมบัติของเลขยกกำลังในการแก้สมการในข้อนี้ ก่อนอื่นเราก็แยกจาก ยี่สิบ ยี่สิบห้า นี่คือ ห้ากำลังสอง ยกกำลังซ้อนกันนำกำลังมาคูณกัน หก เราก็แยกเป็น สอง กับ สาม ทั้งสองด้านของเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยเราตัดทอน สาม ยกกำลัง x ไป เสร็จแล้ว สองกำลัง สามเอ็กซ์ เนี่ยเราย้ายมาไว้ด้านเดียวกันก็จะเป็น สองกำลัง สี่เอ็กซ์ ลบหนึ่ง เท่ากับ ห้า ยกกำลัง สองเอ็กซ์ หารด้วย ห้า ยกกำลัง สิบเอ็กซ์ ลบหก สิบเอ็กซ์ ลบสอง ซึ่ง สองกำลัง สี่เอ็กซ์ ลบหนึ่ง เราก็แยกเป็น สองกำลัง สี่เอ็กซ์ หารด้วยสอง ส่วนทางด้านขวามือเนี่ยเราก็จะได้ว่า ห้า ยกกำลังลบ แปดเอ็กซ์ คูณกับ ห้ากำลังสอง เราย้าย ห้ากำลัง แปดเอ็กซ์ มาไว้ด้านเดียวกับ สองกำลัง สี่เอ็กซ์ แล้วก็ย้าย สอง ขึ้นไปคูณกับ ห้า ยกกำลังสอง เราก็จะได้ว่าเอา สี่เอ็กซ์ เอาไปไว้ข้างนอกวงเล็บ นั่นคือเป็นการพยายามทำฐานให้เท่ากันนั่นเอง เมื่อฐานเท่ากันแล้วเนี่ยเราก็จับกำลังมาเท่ากัน ก็จะได้ว่า สี่เอ็กซ์ เนี่ยเท่ากับ หนึ่ง ดังนั้น x ก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่